เรื่องธารณีแห่งการชนะอุปสรรคและปัญญาบารมี มนตราขจัดอุปสรรค โอมอาโลลิกะสวาหา มนต์นี้เป็นปัญญาทั้งหมดของพระพุทธโพธิสัตว์ แห่งตระกูลปัทมะ เป็นมนต์ที่แสดงออกถึงกายวาจาใจของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ หนึ่ง หากสามารถท่องมนต์ สามพันห้าร้อย ครั้ง มนต์นี้จะสร้างความเมตตาให้กับผู้สวดท่อง ผู้ที่ได้สัมผัส หากพบหน้าผู้ที่สวดท่อง จะบังเกิดจิตเอื้ออารี พ้นจากภัยคุกคาม สอง หากสามารถท่อง แปดพัน ครั้ง วจีกรรมที่ก่อจะค่อยๆดับสิ้นลง สาม หากสามารถท่อง หนึ่งหมื่น ครั้ง สิ่งที่ปรารถนาจะสำเร็จ บุญกุศลจะค่อยๆเพิ่มพูน สี่ หากสามารถท่อง หนึ่งแสน ครั้ง ภายใน สิบสี่ วัน อุปสรรคทั้งมวลที่ติดขัดจะสิ้นสลายไป ห้า หากท่องครบ แปดหมื่นสี่พัน ครั้ง เรื่องต่างๆที่มุ่งหมายไว้ เช่น กระทำเพื่อการค้า การศึกษาหาความรู้ การสอบ จะบรรลุวัตถุประสงค์ได้โดยง่าย ยกเว้นแต่เรื่องเดียวคือ เรื่องความต้องการทางเพศที่มนต์นี้มิอาจตอบสนองให้บรรลุ หก หากเป็นไข้หนาวสั่น โดยอยู่ไกลจากหมอ พึงสวดมนต์นี้ลงที่ฝ่ามือ จากนั้นถูฝ่ามือให้ร้อน แล้วทาบลงที่หน้าผาก พิษไข้จะทุเลา เพราะคุณแห่งพระอวโลกิเตศวร เจ็ด เมื่อคุณจะแปรงฟันในยามเช้าหลังตื่นนอน โบราณใช้ไม้สีฟัน แต่ปัจจุบันใช้แปรงสีฟัน พึงเสกธรณีนี้ลงบนแปรงสีฟัน ยี่สิบเอ็ด จบ จะทำให้คุณมีโวหารในการพูด มีวาจาที่มั่นคง ผู้ฟังจะมิเกิดจิตอกุศลจากเสียงของคุณ แปด หากคุณจะถวายดอกไม้เป็นพุทธบูชา หรือมอบแก่ผู้ที่คุณเคารพ พึงเสกดอกไม้ด้วยมนต์นี้ กลิ่นของความหอมของดอกไม้ที่ผ่านการสวดบูชาด้วยมนต์นี้ จะยังให้เกิดความปรีดาปราโมทย์แก่ผู้ที่ได้รับ น้อยที่สุดพวกเธอก็ควรสวดในทุกๆวันที่เธอนึกขึ้นได้ อย่ามัวแต่ใช้เวลาไม่คุ้มค่าไปวันๆ เธอจะได้ใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างมีความสุข เสมือนว่าเธอกำลังเดินตามรอยเท้าของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ อันเป็นแผนที่ที่ทำให้เธอหลุดพ้นจากทุกข์นั่นเอง ธรรมเทศนาของพระธรรมจารย์ไหเทา ธรรมนิยายมหายาน ค้นธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง ทีนี้น้อยที่สุดขณะเธอหยิบแปรงสีฟัน พึงระลึกถึงกวนอิม บีบยาสีฟัน ว่ามนต์โอมอโลลิกะสวาหา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แปรงฟันก็ยังปฏิบัติธรรมได้ พบพระกวนอิมได้ทุกๆที่ ง่ายขนาดนี้แล้ว เธอยังจะไปไหนกันอีก แน่นอนแล้วว่าเธอจะไม่คลาดแคล้วไปจากสุขาวดีอย่างแน่นอน